ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีปฏิบัติภารกิจในพิธียกช่อฟ้าศาลาพุทธานุภาพและพิธีทอดกฐินสามัคคีณวัดสว่างคงคาจังหวัดเพชรบูรณ์พลเอกอักษราเกิดผลที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีพร้อมคณะได้เดินทางมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในการปฏิบัติภารกิจพิธียกช่อฟ้าศาลาพุทธานุภาพและพิธีทอดกฐินสามัคคีณวัดสว่างคงคาบ้านท่าสวายตำบลท่าแดงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีพระครูโอภาสพัชรสารเจ้าอาวาสวัดสว่างคงคาเจ้าคณะตำบลกองทูลท่าแดงเขต2ชั้นเอกเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ประกอบพิธีเจิมป้ายศาลาพุทธานุภาพพร้อมทั้งร่วมมอบข้าวสารและขนมให้กับเด็กและชาวบ้านจำนวน 99 ชุดโดยมีพันเอกจิรเดชกมลเพชรรองผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่ 1 พันเอกพศินแสงคำรองผู้บังคับการกรมทหารม้าที่ 3 คณะศิษย์เก่าโรงเรียนนายร้อยจปรรุ่นที่ 25 พร้อมด้วยข้าราชการท้องถิ่นและพ่อค้าประชาชนร่วมในพิธีเป็นจำนวนมาก